ผลงานนักวิจัยไทย OnSpec x AI คัดกรองโรคร้ายใน ห้า นาที กว่า ห้า ทศวรรษที่ผ่านมาการตรวจวัดสัญญาณรามาน Raman Spectroscopy เป็นเทคโนโลยีหนึ่งที่มีบทบาทสำคัญในการระบุอัตลักษณ์ของสาร ทั้งในอุตสาหกรรมการผลิตยาการตรวจวิเคราะห์ทางนิติวิทยาศาสตร์ ไปจนถึงการตรวจหาสารเคมีตกค้างในภาคการเกษตร เพราะเทคโนโลยีนี้มีจุดเด่นเรื่องความรวดเร็วและความแม่นยำถึงกระนั้นการใช้งานเทคโนโลยีนี้ก็ยังไม่แพร่หลายด้วยข้อจำกัดที่สัญญาณรามานมักมีความเข้มข้นต่ำและปัญหาการประมวลผลสัญญาณของสารประกอบที่มีความซับซ้อนสูง กระทั่ง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ AI ได้เริ่มเติบโตอย่างก้าวกระโดดและขยายขอบเขตสู่บุคคลภายนอกที่ไม่ใช่ผู้พัฒนาเทคโนโลยี AI มากยิ่งขึ้นทำให้ AI ก้าวเข้ามาเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยปลดล็อกการประมวลผลสัญญาณรามานที่มีความซับซ้อนสูงได้สำเร็จ โดยปัจจุบันสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในงานด้านการแพทย์แล้ว กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม อ โดยศูนย์เทคโนโลยีเล็กเซเทิร์นและคอมพิวเตอร์แห่งชาติ เนคเทค สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ สวทช พัฒนาเทคโนโลยีการผลิต OnSpec OnSpec ชิปขยายสัญญาณรามานเพื่อการวิเคราะห์ชนิดของสารความเข้มข้นต่ำและเทคโนโลยีประมวลผลข้อมูลสัญญาณด้วย AI สำหรับใช้คัดกรองโรคเช่นวัณโรคแฝงไข้เลือดออกมะเร็งถุงน้ำดี ดรนพดล นันทวงศ์นักวิจัยกลุ่มวิจัยอุปกรณ์สเปกโทรสโกปีและเซ็นเซอร์ เนคเทค สวทช อธิบายว่าสัญญาณรามานคือสัญญาณแสงเลเซอร์ที่ยิงไปตกกระทบบนพื้นผิววัตถุแล้วสะท้อนกลับมา โดยแสงบางส่วนจะมีสีหรือความยาวคลื่นเปลี่ยนไปเล็กน้อยตามลักษณะการสั่นของพันธเคมีในโมเลกุลทำให้แสดงถึงอัตลักษณ์ของสารแต่ละชนิดได้เสมือนลายนิ้วมือที่ใช้ระบุตัวตน อย่างไรก็ตามเทคนิคการตรวจวัดสัญญาณรามานยังมีจุดอ่อนเรื่องการวิเคราะห์สารที่มีความเข้มข้นต่ำเพราะสัญญาณแสงที่สะท้อนกลับมาอาจอ่อนเกินกว่าที่จะตรวจจับอัตลักษณ์ได้ที่ผ่านมานักวิจัยจากหลายประเทศทั่วโลกจึงพยายามพัฒนา ซึ่งเซอร์ชิเซอร์ชิเซอร์ชิปวัสดุโครงสร้างระดับนาโนเพื่อใช้ขยายสัญญาณรามานให้มีความเข้มข้นขึ้นระดับหลักล้านเท่า โดยมีผู้พัฒนาจนประสบความสำเร็จและใช้งานได้จริงแล้วตั้งแต่ช่วงทศวรรษที่ผ่านมา ทั้งนี้กลุ่มวิจัยอุปกรณ์สเปกโทรสโกปีและเซ็นเซอร์จาก เนคเทค สวทช เป็นทีมวิจัยที่ประสบความสำเร็จในการผลิตเซอร์ชิตั้งแต่ แปด ปีที่แล้วโดยตั้งชื่อผลงานว่า OnSpec ดรนพดลเล่าว่า OnSpec มีจุดแข็งคือขยายสัญญาณรามานได้มากกว่าผลิตภัณฑ์ทั่วไปกว่า หนึ่งร้อย เท่า และใช้งานร่วมกับเครื่องวัดสัญญาณรามานทั่วไปทั้งชนิดที่ใช้ในห้องปฏิบัติการและแบบพกพาได้เป็นอย่างดีเทคโนโลยีการผลิตที่ทีมวิจัยพัฒนาขึ้นมีอัตราความสำเร็จในการผลิตต่อรอบมากกว่าร้อยละเก้าสิบและยังมีต้นทุนการผลิตต่ำกว่าทั่วไปมากจึงเหมาะแก่การใช้ผลิตในระดับอุตสาหกรรม โดยทีมวิจัยได้ถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตให้แก่ภาคเอกชนไทยเรียบร้อยแล้ว วิธีการใช้งาน OnSpec ทำได้ง่ายเพียงหยดตัวอย่างสารหรือสิ่งส่งตรวจลงบนชิปจากนั้นนำชิปไปติดตั้งในเครื่องรามานสเปกโทรมิเตอร์ Raman Spectrometer เพื่อยิงแสงเลเซอร์และตรวจวัดสัญญาณที่สะท้อนกลับใช้เวลารวมทุกขั้นตอนเพียง ห้าสิบ นาทีก็ทราบผลการตรวจได้แล้ว นอกจากการพัฒนา OnSpec ปัจจุบันทีมวิจัยยังกำลังพัฒนาอุปกรณ์ตรวจวัดสัญญาณรามานแบบพกพาเพื่อความสะดวกในการใช้งานนอกห้องปฏิบัติการด้วย โดยคาดว่าจะพัฒนาแล้วเสร็จและพร้อมถ่ายทอดเทคโนโลยีในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ มุ่งเป้าลดเวลาตรวจวัดทางการแพทย์ ที่ผ่านมาทีมวิจัยได้นำ OnSpec ไปทดสอบใช้งานแล้วในหลายสาขาทั้งนิติวิทยาศาสตร์ เช่นการตรวจหาคราบสารเสพติดสารระเบิดและการเกษตร เช่นการตรวจวัดสารกำจัดศัตรูพืชตกค้างในพืชผลผลลัพธ์ที่ได้ต่างยืนยันถึงประสิทธิภาพการตรวจวัดของ OnSpec ทั้งความรวดเร็วและความแม่นยำขณะเดียวกันในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาทีมวิจัยยังต่อยอดนำเทคโนโลยี AI มาช่วยประมวลผลการตรวจวัดสัญญาณสำหรับการใช้งานทางด้านการแพทย์ด้วยดร.นพดลอธิบายว่าที่ผ่านมาการนำเทคโนโลยีตรวจวัดสัญญาณรามานมาประยุกต์ใช้กับงานด้านการแพทย์ถือเป็นเรื่องที่มีความเป็นไปได้ต่ำเนื่องจากสัญญาณรามานจากตัวอย่างทางชีวภาพที่เป็นสารประกอบเช่นเลือดน้ำเหลืองมักเป็นสัญญาณที่มีการซ้อนทับของคลื่นสูงแต่ด้วยความก้าวหน้าของเทคโนโลยี AI ทำให้ทีมวิจัยสามารถนำ AI มาเป็นผู้ช่วยประมวลผลสัญญาณได้แล้ว ปัจจุบันทีมวิจัยกำลังทำงานร่วมกับสถาบันการแพทย์ต่างๆในประเทศไทยวิจัยการตรวจวัดสัญญาณรามานของโรคร้ายสามโรคโรคแรกคือโรคไข้เลือดออกร่วมกับคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลในการวิจัยสัญญาณรามานที่บ่งชี้ว่าผู้ป่วยมีแนวโน้มจะมีอาการรุนแรงหรือทรุดหนักหรือไม่ ซึ่งปัจจุบันสามารถวิเคราะห์เพื่อระบุว่าเป็นผู้ป่วยโรคไข้เลือดออกในเด็กได้แม่นยำกว่าร้อยละเก้าสิบและระบุว่าผู้ป่วยมีแนวโน้มที่จะมีอาการรุนแรงได้แม่นยำกว่าร้อยละเจ็ดสิบแล้วโดยการ